สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี โชว์ฟอร์มเยี่ยมอีกแล้วนะครับ พา Himeji ต้นสังกัดใหม่เอาชนะคู่แข่ง คว้าชัยชนะติดต่อกัน 3 เกมแล้วนะครับ ใน V-League Division 2 ของญี่ปุ่นนะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอล V-League ญี่ปุ่น 2023/24 ดิวิชั่น 2 ทีมวิกตอรินา Himeji ของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงสนามนัดที่ 3 พบกับ Forest Leaf คุมาโมโตะ แมตช์นี้ Himeji เอาชนะไปแบบขาดลอยเลยนะครับ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-12 25-21 และ 25-12 คว้าชัยชนะ 3 เกมติดเลยนะครับ ก็เกมนี้บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีทำไป 20 คะแนน เป็นการ attack หรือโจมตี 17 แต้ม การบล็อก 3 แต้มรวมเป็น 20 คะแนนนะครับ ในขณะที่อาริสะ อิโนอุเอะก็คว้ารางวัล VOM หรือ V-League of the Match ซึ่งเปรียบได้กับ MVP ก็คือ Most Valuable Player หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ก็ ดูเกมวันนี้แล้ว โอ้โห ฝีมือต่างกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าทีมคุมาโมโตะเนี่ยส่วนใหญ่ผู้เล่นเพิ่งจบ high school นะอายุยังน้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทีมของบุ๋มบิ๋มนี่โอ้โหแบบประสบการณ์นะโดยเฉพาะยิ่งผู้เล่นหลายคนเลยนะมีประสบการณ์เหนือกว่าติดระดับทีมชาติของญี่ปุ่น แล้วก็บุ๋มบิ๋มก็ทีมชาติไทยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากจบการแข่งขันสัปดาห์นี้ก็ปรากฏว่าบุ๋มบิ๋มก็ติด top 5 เกือบทุก skill เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนอันดับดีกว่าสัปดาห์ก่อนด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผลงานส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มนะครับ ใน top score ก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ได้ 52 แต้ม จำนวนบล็อกต่อเซตก็เป็นอันดับ2ฮะอัตราส่วนอยู่ที่ 1.22 ส่วน Attack Decision Rate ก็เป็นอันดับ 4 คิดเป็น 48.2% และก็บุ๋มบิ๋มก็ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญนะในเกมที่พาทีม Himeji วิกตอรินะรั้งอันดับ 1 แข่ง 3 นัด ชนะทั้ง 3 นัดยังไม่เสียเซตให้ใครเลยนะครับ set ratio 1.0 สำหรับเกมต่อไปของทีม Himeji วิกตอรินะก็จะพบกับ GSS โตเกียวนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 256 ก็ถ่ายทอดทาง YouTube ของช่องของสโมสรนะของ Himeji วิกตอรินะนะครับ ส่วนวันเสาร์ก็ไม่มีการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหบุ๋มบิ๋มมาอยู่ดิวิชั่น 2 นี่ก็เรียกได้ว่า โอ้โห สบายเลยนะครับ <laughs> เพื่อนๆที่อยู่ ดิวิชั่น 1 นี่เหนื่อยนะฮะเล่นอาทิตย์หนึ่งก็ 2 แมตช์ แล้วก็ส่วนทางเกาหลีใต้ก็ดูสึกเหนื่อยเหมือนกัน ในบรรดาผู้เล่น วอลเลย์บอลสาว ทีมชาติไทยเราที่โลดแล่นอยู่ในต่างแดนก็น่าจะมีบุ๋มบิ๋มนี่แหละที่ ปีนี้จำนวนเกมที่ลงเล่นจะน้อยกว่า แล้วก็รู้สึกค่าตัวจะมากกว่าทุกคนด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนะครับแล้วก็เพื่อนๆสาวไทยฮะที่แข่งขันในลีกต่างประเทศทุกครั้งที่เธอลงแข่งนะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโจ Sports ด้วยการกด subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ